อ่าต่อไป ต่อไปเรื่องอะไร
เดี๋ยวไม่น่าเลย
เปิดบัญชี
เปิดบัญชีอ้าวประธานเล่าเรื่องเปิดบัญชีหน่อยครับ
ตอนนี้เราก็ได้เลขาแล้วก็เฮรัญยิกแล้วเนาะ ถึง ทาง คุณทนายก็บอกว่าวันจันทร์นี้ คือเลขาเฮรัญยิก ประธานรองประธาน ต้องขึ้นไป เปิดบัญชี ใช่ไหม สองในสามใช่ไหม
อ่าใช่
สองในสามสามคนก็ได้ใช่ไหม
สามคนก็ได้
ใช่คือบัญชีที่เปิดเนี่ยเลือกเปิดร่วมกันสามคน แต่เวลาจะเบิกถอนเนี่ยอยู่ดีๆจะไปคนเดียวไม่ได้ต้องไปสองในสาม อ่าเพราะฉะนั้นจะเป็นประธานไปกับรองประธานก็ได้ประธานไปกับเฮรัญยิกหรือรองประธานไปกับเฮรัญยิกอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้มันมีการแบบว่าต้องรู้กันไงต้องรู้กันอย่างน้อยสองคน นะครับ
คือคือการที่เราไปเปิดบัญชีใช่ไหม เราต้องไป เลขาเฮรัญยิกรองแล้วก็ลงไป ซึ่งตอนไปเปิดเกิดเราจะ เปิดเบี้ยใช่ไหม ต้องสองในสามต้องไปเซ็นรับ เซ็นการเบิก
เซ็นเบิกเซ็นถอน
คนว่าอยากไปส่งคนเลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าตอนที่ไปเปิดนั่นเดี๋ยวครูเราไปเปิดส่งคนพ่อเมียมันนั่นไปเดี๋ยว
เอาไปเลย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 
ไปเที่ยว
เอาประธานรองประธานแล้วก็ เลขา
เลขา
เลขาอ่า